เดี๋ยววันนี้มาดูแยกตัวเล็กนะครับหรือที่เรียกกันว่าสกัดนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นขนาด7กิโลกรัมนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อดองเชงนะครับแล้วก็สินค้าตัวนี้ค่อนข้างดังในประเทศจีนนะครับยอดส่งออกทั่วโลกสูงมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันนะครับเริ่มจากด้ามจับนะครับก็จะเป็นพลาสติกเอเบแข็งแรงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เครื่องกับตัวล็อกนะครับผม นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่จรารบีนะครับเอาประแจขันเติมได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีน็อตยึด4จุดนะครับตรงต้นคอกับปลายคอนะครับผมซึ่งหลายๆยี่ห้อจะไม่ไม่มีน็อตยึดนะครับมันจะเป็นบอด y ี้หลออันเดียวกันนะครับแต่ของเราจะทําแยกนะครับเพื่อที่จะให้แข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ ซึ่งแยกหลายยี่ห้อนะครับมันมีข้อเสียตรงที่คอมันจะหักง่ายนะครับแต่อันนี้เราเสริมความแข็งแรง2จุดนะครับใช้งานไม่ต้องกลัวคอหักนะครับอันนี้อันนี้ก็จะมีมือจับนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับนี่นะครับส่วนสเปคเครื่องนะครับอยู่ที่1400วัตต์3900รอบนะครับผม น้ำหนักเครื่องก็ประมาณ7กิโลนะครับเดี๋ยวช่างลองยกดูนะฮะนี่นะครับสายไฟก็เส้นใหญ่นะครับเบอร์2ยาวประมาณ3เมตรนะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับโอเคครับใครหาย็กตัวเล็กหรือสกัดก็ฝากยี่ห้อนี้ไว้ด้วยนะครับราคาไม่แพงนะฮะเดี๋ยวมาเปิดกล่องของแย็กตัวเล็กนะครับหรือสกัดของดองเชงนะครับว่าแถมอะไรบ้างนะครับก็ภายนอกก็จะให้กล่องพลาสติกแข็งแรงนะครับมีหูหิ้วให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนครับนี่นะครับเปิดมาก็จะเจอแยกก่อนเลยนะครับหอันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือกับใบรับประกันนะครับผมแล้วก็มีจารบีให้นะครับ2หลอดนะฮะ แปลงฐานให้หนึ่งคู่นะครับมีด้ามขันฝาเปิดจารบีนะครับผมแล้วก็ดอกสกัดนะครับก็จะให้2อันนะครับแหนมกับแบนอย่างละหนึ่งอันนะครับผมก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับทั้งค่าแรงช่างแล้วก็ค่าอะไหล่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครซื้อกับทางร้านนะครับเดี๋ยวผมลงทะเบียนรับประกันให้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปลงทะเบียนเองนะฮะเดี๋ยวทางร้านรับผิดชอบจัดการให้หมดนะครับผม But it's too late now, I remember you and me. And how careless we were. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug, yeah. never run. Off. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your